น้ำออกมาด้วย
ย่า
ไม่ควรอยู่กับมอง
แล้วทำไมไม่เอาไปอ่ะ
ของเขา
นะ
ไม่ใช่ของเธอ
มันติด
ต้องวิ่งหนีว่า
เห็นทำท่าจะยกไงแล้วแรงนี่มา มันสองมือไม่ได้
แล้วตาลายด้วยเหรอ
มันมึนหัวค่ะ
นะ อะไรมึนหัว
อ่าตามันตาบอกไม่ถูกว่าตาเป็นผ้า
ไม่ได้มา เวลาที่มันก็มาเลย ไม่ได้ลงไว
หนูว่าเราทำตามทุกอย่างเลยนะ
ตาผ้าเลยบอก
อ่าที่ลุกขึ้นไป มันมันมึนเนี่ย
มันมันเร็ว ไปเดี๋ยวไปอ่านหนังสือ
ทีแรกอุตส่าห์ดีใจว่าดีดีดี
อ๋อไม่มีสมาธิอ่าน
อะไรดี
อ่า
เออไม่มีแสงสว่าง
เอามาตะแคงข้างนี้ดิ
จำไปเลยไม่ได้ไปรอกูนาน ไม่ต้องไปกับกู
มีโรคประจำตัวอะไรอยู่ป่ะ
ไม่มีค่ะ
ฮะ
ไม่มีอ่ะ
แล้วหมอเขาทำไมหมอไม่ผ่าหรือมันก้อนเล็ก
ไม่ทราบหมอหนูบอกหมอว่าหมอถามว่าปวดไหมบอกว่าไม่ปวดแต่มันอืดๆแค่นั้นเขาก็ไม่ให้ยาไม่ให้อะไรทั้งนั้น
เออ
ยังไม่โคม่าหมอไม่ให้ หมอรัฐบาลต้องรอโคม่าเท่านั้น
เออจะแปลกนะ
จริงๆอาจารย์พอโคม่าปุ๊บตัดทิ้งด้วย แม่หนูนี่พอนั้นไปตัดทิ้งเลย
แล้วต้องทิ้งจากการมุนไข่จริง
วันนี้ไม่ว่าง
ไม่ใช่หรอก
วันนี้ไม่ว่าง
โลกเขาเยอะ
รออีเวนต์
แล้วหัวหมุนไหมบ้านหมุนอะไรไหมรู้สึกมันหมุนเป็นไงอาการเนี่ย
เมื่อกี้ลุกขึ้นไงพอลุกขึ้นแล้วมันมันปวดหัวแล้วก็ตาพร่า
อ๋อปวดหัวตาผ้า
อ่าฮะ
พี่นอน อันนี้พี่อันนึงนะ ได้นะ
เปิดเปิดออก
เราก็ไม่รู้ไปไหนมา
ไม่เอา
เราทำดี เย็น คุ้มไปนะ ดูดแอร์
คนคนนี้
เขาไม่บอกอาจารย์ด้วยอาจารย์ เขาบอกที่ต้นนั้นที่รถจะได้เยอะดูแดดดูแอร์
ให้อาจารย์ทำตัวดี
อาจารย์ก็
พรุ่งนี้วันพฤหัสไหว้ใครเอา
พอดีญาติญาติเขาสั่ง
ผลไม้มาเนาะ
สั่งสิบสี่ขวดเดี๋ยวเย็นนี้ต้องเร่งไปเร่งทำนะ
มีอีกไหมอ่ะ
จะมีอยู่แล้วสี่ขวด
เขาเอาหมดยัง
นะ
เขาเอาหมดไปแล้ว
ยัง เอาไปขายร้อยยี่สิบ
อืม แก้ตาย ไม่แก้หายใจ
เอาไปตอนนี้เราก็ไปติด รถนักเรียนเพียบเลย
ที่ไหน
ถนนอาจารย์นักเรียนมันก่อน
เดี๋ยววันวันพฤหัส เดี๋ยวเข้าไป พรุ่งนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ว่าว่าจะจะจะเข้าไปไปรับเนี่ยเช้าจะได้เย็นจะได้ไป
จริงป่ะอาจารย์หนูจะได้รอ
เออแต่นี่ยังเข้าไม่ถูกยังงงเลย
สงสัยจะไม่รอด โถอาจารย์ถึงแยกอาจารย์ก็วิ่งตรงไปตรงไปคลองเลยถนนรถไฟเลยคลองเลี้ยวขวา เลนสอง อย่าเลี้ยวเลนแรกนะอาจารย์ข้ามคลองไม่ได้เลยอาจารย์จะเลี้ยวเลนเก่า วิ่งตรงไปเจอสะพานน้อยเลี้ยวขวา
อืม เนี่ยหูเนี่ยตรงตาตาอยู่เนี่ย
มันมีข้อควรระวังไหมคะอาจารย์
อะ
ถ้าเราจะดึงหูเนี่ย คนที่เป็นเบาหวานความดันก็ทำได้ใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่มีผลข้างเคียงอะไร
โอเค
หูไม่เป็นไร
แล้วต่อไปใครจะกล้านวดดีเลย
อ๋อแล้วหนูจะกล้านวดให้ใครวะเนี่ย
แล้วนวดหนูก็ได้หนูไปยอมเป็นหุ่นให้
ใครจะใครจะกล้านวดดีเลยนะเนี่ย
เวลาร้าน ใบเตย
เสียความมั่นใจไปประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
จากปกติก็ไม่มีอยู่แล้ว
มันยังมีไม่มีค่ะทางเนี้ย เสียวก้นกบ
เสียก้นกบด้วยเหรออันนี้แก้ปวดหัวอันนี้เสียก้นกบ
เสียวเส้นก้นกบ
จริงไหม
อาจารย์มันเป็นเพราะหนูไหมอะหนูหนูทำอะไรผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่า
เราเรานวดอะไรก็นวดธรรมดาไม่เหรอ
เขานวดตามที่อาจารย์
เมื่อกี้นวดท่านอนคว่ำมาใช่ไหม
อาจารย์
เริ่มเป็นใช่ไหม
กระชายที่อาจารย์ ทำไมเราผสมกับอย่างนี้ได้ปะผสมกับน้ำอย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่ต้องผสมชิมเลย
ผสมผสมทำไมอะผสมมันก็จืด
ไม่ต้องผสม
ผสมก็กินได้แต่ว่ามันจืด
ชิมเลย
อันนี้มันฝาดเนี่ยรสชาติเนี้ย
เทใส่แก้วกินเลย
เอาไปเลย
อันนี้มันต้องไปผสมน้ำตาลนิดหน่อย
ไม่ต้องผสมแล้ว
เอาเหรอ
ต้องกินอย่างนี้เลยเพราะอาจารย์ผสมมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่
เหรอ
แล้วมันจะไม่ไม่ได้ไปใส่น้ำตาลเลย
ต้องชิมอย่างนี้เลย
อันนี้ใส่น้ำผึ้งกับ
ตา
เขามี
มะนาว
อ๋อน้ำผึ้งมะนาว
ผสมมาแล้วมิกมาแล้ว
ตาตา
กินดิ
พี่อะพี่ได้
เอา
เดี๋ยวเอาหา
เอาไปกินเลยครับเอาไปกินเลยใครเอาไปกันไปเลยเลย
หนึ่งล้านน้ำกลับบ้าน เดี๋ยวมองไม่เห็น
เพราะ ขวดใหญ่จานมีแล้ว
ปิดหน้าปิดตาก็ไม่รู้ว่าใคร
ไม่เปิดปากนะ
น้ำก็กินกันเหรอ
เออ
เกินห้าร้อยเลยร้อยเดียวให้เอง นู่น
อืม
ป้า
เอาลูกค้าเรา
ป้า
อ่ะหยิบก็เอา ปึ๊บโอ้ดังขึ้นเลยเอามา
อาจารย์
เอาเย็ดเอา เอาข้าวเลยเอาข้าวเลย
อืม
เอาเย็ดออก อืม
เจ็บแหละรับรู้ได้
นั่นแหละถ้าไป ทำ ปั่น ขิงกระเทียมกระชายไปปั่นกินแบบเนี้ย มันจะได้มันไม่ได้กัดละลายนิ่วออก ที่ขนาด
มันดังกึดกึดอะไรนะ
ฮะ
มันดังกึดกึด
เอออ่ะเออเนี่ยดังขึ้นอ่ะ ปึ๊บเออไม่ดังขึ้นเลย นี่ครับ อืม ครับเออ อืม นี่ตั้งสองขาขึ้นแล้วไหม
อันนี้ นี่เป็นอุบัติเหตุหรือเป็น
อืม
เป็นตั้งแต่เกิดจ้ะ
อืม
มันมีรอยผ่าใช่ไหม มันไปผ่ามาหนหนึ่ง ไม่หาย
เคยเคยผ่าไหม
ดีขึ้นหน่อย
เคยผ่าไหม
ดีขึ้นบ้างแล้วค่ะ
เคยคือมัน
แต่หนูรู้มันมีความรู้สึกว่ามัน
เดียวแล้ว
มันเป็น
พอหมอตัดใหม่มัน
กึดกึดตรงแถวสะโพกแถว ต้องไม่ตัด
ต้องเนี่ยเนี่ยประมาณต้น
โอเค
วันที่ห้าพฤษภาเนี่ยคือหนูจะต้องไปผ่าอีกรอบ
อืม โอเค
มันมันปวดคอมันเลยเพราะหนูต้องแงนมองหนูมองใครไม่เห็นถ้าหนูก้มหน้าหนูมองไม่เห็น
นี่ไง
ต้องเงย
เอาขึ้นอย่างนี้
ใช่คือหมอ
ต้องเย็บ
งวดงวดแรกเขาเย็บพวกหนูก็ไปแผลที่หนูไปผ่าที่พระมงกุฎงวดที่สองแล้วเขาจะเชื่อมกับตรงนี้
สะโพกหนูเกยหรือเปล่าคะอาจารย์ มันถึงจะดัง
เป็นเพราะว่าหนูไม่มีกล้ามเนื้อตา
ใช่ไหม
อ่าเราเรา
ลำบาก
ขยับมา
ที่เป็นเบื่อ
ไม่เป็นไร
ดังแต่ว่าปวดนะ
เราก็จับขึ้นอย่างนี้
มันปวดตาด้วยแล้วมันก็เสียสายตาเราแล้วเราแล้วเราก็มอง
ผมไม่มีเส้นเส้นสลับเพชรไม่ปวดแล้ว
หนูหนูเราเบื่อเบื่อเลยแล้วมันก็หางานทำยาก
ใบเพลงใคร
อ่าไม่ปวดแล้วไม่ปวดแล้ว
ไม่ใช่ของเราไม่มีรอยพัก
เออ
แล้วก็มาเป็น
อ่ะนี่ของใครเอ่ยใบเพลงใครเอ่ยนี่ของเจ้าเหรอ
ป้าของ
ของพี่ที่ปิวอ่ะอะ เอามาไว้
ตอนนี้ไม่เป็น